และนี่คือการรีวิวเต็มๆแบบครั้งแรกของรถเข็นตัดหญ้าแบบเดินตาม หรือรถเข็นตัดหญ้าแบบใบวายนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,900 บาท เฮ้ย รถเข็นตัดหญ้าอะไรราคาต้องเป็นหมื่น เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันเลยนะคะ ว่ารถเข็นตัดหญ้าตัวนี้จะคุ้มค่าพอให้เสียเงินไหม หากลูกค้าดูคลิปจบนะคะ รับรองได้เลยว่าสามารถตัดสินใจได้แน่นอน แถบด้านล่างทั้งหมดนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นว่าลูกค้าอยู่ในส่วนไหนของคลิปแล้วบ้าง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกนะคะจะเป็นสเปคของตัวเครื่อง แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้น ส่วนที่ 2 การตัดหญ้าในพื้นที่ต่างๆ ส่วนที่ 3 จะเป็นการดูแลก่อนแล้วก็หลังการขาย ส่วนที่ 4 จะเป็นวิธีการประกอบนะคะ สุดท้ายส่วนที่ 5 เนี่ยจะเป็นราคาแล้วก็โปรโมชั่น หากลูกค้าสนใจดูส่วนไหนเป็นพิเศษ สามารถเลื่อนคลิปด้านล่างดูได้เลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนที่ 1 กันเลย จะเป็นสเปคของตัวเครื่อง แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของสวิตช์เปิดปิดเครื่องตรงนี้ หากลูกค้าจะเปิดการใช้งานนะคะ ให้ดันสวิตช์ลงมาที่คำว่า on คือเปิดค่ะ ส่วนกดสวิตช์ขึ้นตัวนี้ off คือปิดนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆ ในส่วนของแฮนด์จับฝั่งซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเอาไว้ปรับซ้ายขวากดลงไปแล้วปรับซ้ายขวาได้เลย ในส่วนของคันโยกใบมีดนะคะ หากลูกค้าจะเปิดการใช้งานให้ดันคันโยกลงแบบนี้ค่ะ หากจะหยุดการใช้งานก็ดันคันโยกกลับมาที่เดิม ส่วนตรงนี้นะคะจะเอาไว้ปรับระดับสูงต่ำ กดลงไป สามารถปรับระดับได้ทันทีเลย ได้ทั้งหมด 5 ระดับนะคะ ต่อไปตรงนี้จะเป็นในส่วนของคันเร่ง ตัวนี้จะเอาไว้เร่งรอบของใบมีด ถัดจากการเร่งก็จะเป็นระบบคลัตช์นะคะลูกค้า เวลาใช้งานกดแบบนี้ลงไป รถเข็นก็จะหยุดเคลื่อนที่นะคะ ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยค่ะ ตบเกียร์มาฝั่งซ้ายสุดจะเป็นเกียร์1นะคะแบบนี้ ถัดมาไปฝั่งขวานิดนึงจะเป็นเกียร์ว่างค่ะ นี่คือเกียร์ว่าง ขยับขวาอีกนิดนึงจะเป็นเกียร์2นี่คือเกียร์2และสุดท้ายนะคะ ไปฝั่งขวาสุดจะเป็นเกียร์ถอยหลังค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของห้องเกียร์ด้านนี้นะคะ ทางร้านเนี่ยจะเติมน้ำมันเกียร์ไปให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อย หากลูกค้าต้องการจะเติมน้ำมันหล่อลื่นตรงนี้นะคะ ทางร้านแนะนำให้เติมเป็นตัว 4T ปริมาณ 0.7 ลิตรค่ะ ในส่วนของล้อหลังนะคะ ลูกค้าจะเป็นล้อยางตันขนาด 10 นิ้ว มั่นใจได้เลยว่าระหว่างการใช้งานเนี่ยตัดได้ทุกพื้นที่ไม่ต้องกลัวยางรั่วเลยค่ะ หน้าล้อออกแบบมาเป็นรูปตัว Y ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเกาะพื้น และช่วยให้ตัวรถเข็นเนี่ยเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุดเลยค่ะ ส่วนมาตรงนี้จะเป็นล้อหน้านะคะ จะเป็นพลาสติกแข็งค่ะลูกค้า ตรงนี้นะคะกว้าง 5.5 นิ้วด้วยกัน ตัวนี้สามารถหมุนได้เลย 360 องศา นี่เวลาเลี้ยวตัดหญ้าไปฝั่งไหนคือสะดวกสบายมาก ในส่วนของล้อหน้าจะเชื่อมต่อกับตัวปรับระดับใบมีดด้วยนะคะลูกค้า ซึ่งตรงนี้จะสามารถใช้ปรับระดับใบมีดได้ 2 ระดับด้วยกัน ถ้าเป็นหญ้าที่ไม่สูงมาก แนะนำให้ใช้ระดับที่ 1 แต่หากเป็นหญ้าที่ค่อนข้างสูงเนี่ยแนะนำปรับขึ้นเป็นระดับที่ 2 ได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของใบมีดใบวายด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะมีใบมีดมากถึง 16 ช่อด้วยกัน หน้าตัดกว้าง 50 เซน สามารถตัดได้ตั้งแต่หญ้าอ่อนๆ ไปจนถึงกิ่งไม้ขนาดเล็กเลย มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 8.5 แรงม้าค่ะลูกค้า ถังน้ำมันรุ่นนี้นะคะ บรรจุน้ำมันได้ถึง 4 ลิตรกันเลย ฝาถังพิเศษมากๆค่ะ ออกแบบมาเป็นอย่างดี จะเป็นแบบเกลียวแบบนี้นะคะ ซึ่งจะดีกว่าแบบเขี้ยวนะคะลูกค้า เพราะว่าตัวนี้สามารถยึดเกาะแน่น ไม่หลุดระหว่างการใช้งาน และที่สำคัญนะคะ ไม่พังง่ายอีกด้วย และตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องค่ะลูกค้า สามารถเติมไปทั้งสองฝั่ง จะเป็นฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามได้เลย เวลาเติมน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะต้องเติมเป็นน้ำมัน 4T นะคะ ส่วนปริมาณการเติมเนี่ย ลูกค้าก็เติมให้ถึงปริมาณคอถังก็เพียงพอแล้วค่ะ อย่าเติมให้มากหรือว่าน้อยจนเกินไปนะคะ ตัวน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยทางร้านก็จะเติมไปให้เหมือนน้ำมันเกียร์เลยนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีเลย ต่อมานะคะเราจะพามาดูในส่วนของชุดสตาร์ท ตัวนี้จะเป็นชุดสตาร์ทแบบดึงหนักนะคะ แต่ว่าดึงสตาร์ทติดง่ายมาก และข้างๆตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคาบูแบบลูกลอยมาตรฐานญี่ปุ่นเลยค่ะลูกค้า ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นก๊อกน้ำมันของคาบูค่ะ ดันมาฝั่งนี้คือ off แปลว่าปิด ส่วนดันมาฝั่งนี้จะเป็น on แปลว่าเปิดก๊อกน้ำมันนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้เป็นโช้คนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทแล้วก็ใช้งานจริงให้ดูกันเลยนะคะ จะเป็นยังไงตามกันมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าให้ดันสวิตช์มาคำว่า on เพื่อเปิดการใช้งานค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ลูกค้า ดันก๊อกน้ำมันมาที่คำว่า on นะคะ เพื่อเปิดก๊อกน้ำมัน ส่วนโช้คให้ดันมาฝั่งนี้ แต่ถ้าสตาร์ทแล้วเครื่องติดให้ดันโช้คกลับมาฝั่งนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทจริงกันเลยค่ะ เมื่อเครื่องสตาร์ทติดแบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้าหากลูกค้าจะเปิดการใช้งานใบมีดเนี่ยให้ดันคันเร่งขึ้น แล้วค่อยๆดันคันโยกใบมีดลงค่ะ อย่างนี้นะคะหากจะเร่งรอบใบมีดให้ดันคันเร่งขึ้นอีกค่ะ แบบนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปตัดหญ้าจริงกันเลยค่ะ และเราก็มาถึงส่วนการตัดหญ้าจริงกันแล้วนะคะ ลูกค้ารถเข็นตัวนี้สามารถตัดหญ้าได้ทุกพื้นที่เลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เรียบ มีเนิน หรือมีหญ้ารกสูง ก็ตัดได้หมดเลยนะคะ น้ำหนักของรถเข็นคันนี้จะอยู่ที่ 85 กิโลกรัม ช่วยเพิ่มความมั่นคงเวลาควบคุม และลดการสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ด้วยน้ำหนักนี้นะคะ ทางร้านจะไม่แนะนำให้นำไปใช้ตัดบริเวณที่เป็นดินเลนหรือว่าดินโคลนนะคะ ลูกค้า เพราะอาจจะเกิดปัญหาในการตัดได้ และหญ้าที่เราจะมารีวิวตัดให้ลูกค้าดูวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหญ้าสูงระดับเอวถึงเลยหัวกันเลย และส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเห็นตรงด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นใบชะครามแทบทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งลักษณะของต้นชะครามนะคะ ก็จะเป็นพุ่มๆลำต้นค่อนข้างเหนียว เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูทั้งหมดนี้กันเลยนะคะ ก่อนจะส่งสินค้านะคะ ทางเราจะมีทีมช่างคอยประกอบเครื่องแล้วก็ test เครื่องให้กับลูกค้า เราจะ test จนมั่นใจว่าตัวเครื่องไม่มีปัญหา จึงจะแยกชิ้นส่วนแล้วก็แพ็คบรรจุลงกล่องให้ลูกค้าอย่างดีเลย ช่างคะ เครื่องตัวนี้ test เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าหากได้รับสินค้าไปแล้ว ตัวเครื่องจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ และหากลูกค้าใช้งานไปแล้วเกิดปัญหาในการใช้งาน หรือต้องการอะไหล่ส่วนไหนเพิ่มเติม ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าทางร้านมีการรับประกันให้ถึง 1 ปีเต็ม ตลอดระยะเวลารับประกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสีย สตาร์ทไม่ติด อะไหล่หลุดหาย สามารถแจ้งทางร้านได้ทุกกรณีเลยค่ะ เนื่องจากตัวรถเข็นมีขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้ไม่สามารถประกอบจัดส่งไปแบบทั้งคันได้นะคะ ดังนั้นเราจึงจะประกอบแค่บางส่วนไปให้ ซึ่งกล่องที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แกะกล่องออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีชุดล้อหลัง ชุดล้อหน้า ตัวโครงด้านหน้า ถุงอะไหล่ และตัวหน้ากากปิดคันเร่งค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องนะคะ ลูกค้า ซึ่งทางโรงงานก็ประกอบให้เกือบสมบูรณ์แล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องแยกในส่วนของชุดล้อหน้า ชุดล้อหลัง แล้วก็ชุดแฮนด์นะคะ ซึ่งลูกค้าจะต้องประกอบเพิ่มเอง 5 ส่วนหลักๆค่ะ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกการประกอบชุดแฮนด์นะคะ ตรงนี้จะมีสลัก1ตัวให้ลูกค้าถอดออกมา แล้วก็ใส่แบบนี้เข้าไปค่ะ สำหรับชุดแฮนด์ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนสายคันเร่งทางร้านจะประกอบไปให้ ลูกค้าไม่ต้องประกอบเพิ่มนะคะ ส่วนที่ 2 การประกอบชุดล้อหลัง ให้ลูกค้าหันล้อฝั่งที่เป็นรูปตัว Y หันมาทางด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ประกอบไม่ยากเลยค่ะ จะมีตัวสลักอยู่ในถุงเครื่องมือทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ลูกค้า แต่เราจะใช้แค่ 2 ตัว อีก 1 ตัวเนี่ยจะใช้เป็นสำรองนะคะ ทีนี้ก็ใส่สลักเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกด้านล่างเข้าไปเลย ดูกันชัดๆฝั่งนี้ การประกอบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนที่ 3 จะเป็นการประกอบชุดล้อหน้านะคะ ชุดล้อหน้าจะมีน็อต2จุดตรงนี้ ให้ขันเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ขันเข้าไปให้แน่นเลยนะคะ แค่นี้ก็ประกอบชุดล้อหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ลูกค้าประกอบล้อหลังแล้วก็ล้อหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันที่การประกอบตัวโครงด้านหน้า ตัวโครงด้านหน้าจะมีน็อตยึดแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ซึ่งฝั่งซ้ายจะมีอยู่ 2 ตัว แล้วก็ฝั่งขวาอีก 2 ตัว ก็ประกอบใส่เข้าไปเลยค่ะ ต่อไปส่วนที่ 4 คือการประกอบชุดคันเกียร์นะคะ ลูกค้า คันเกียร์เราจะใส่ตรงนี้นะ เบื้องต้นให้ลูกค้าถอดสลักออกก่อน แล้วเอาด้ามเกียร์ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ และนำสลักมายึดใส่ไว้ตามเดิมเลย ในส่วนของแท่นเกียร์จะประกอบประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า และส่วนสุดท้ายส่วนที่ 5 การประกอบหน้ากากโครงแฮนด์นะคะ ลูกค้า จะมีจุดยึดทั้งหมดอยู่ 3 จุดนะคะ ให้ใส่ตามล็อกได้เลยนะคะ ทางร้านแนะนำให้ลูกค้าใส่ตัวลูกยางลงไปก่อน แล้วค่อยขันน็อตเข้าไป หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รถเข็นที่ได้แบบพร้อมใช้งานก็ประมาณนี้เลยค่ะ
ย้ำราคากันอีกรอบนะคะ ตัวนี้ 18,900 บาทค่ะ หากลูกค้าคนไหนสนใจสอบถามหรือสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านดีจริงการเกษตรนะคะ